89เท่าไหร่ครับ
89 อยู่ที่4
89ที่ 4 ครับ
89อยู่ที่3
เอาแล้วสตาร์ทเครื่องแล้ว สนามพร้อม
รอบสนามกับรุ่นที่ช่วยสูงสุดเกิดอะไรขึ้นกับเสียดายต่อให้อีกแล้วต่อให้อีกแล้ว
919 เสียดายโอ้เสียดายมากเลย
เสียดายบอกขี่ชิวๆได้ถ้วยทุกรุ่นอยู่แล้ว ได้ถ้วยทุกรุ่นอยู่แล้วขี่ชิวๆออกไปเดี๋ยวก็ไปเบียด เห็นไหมนะคันนำมายังไงเห็นไหมเบอร์อะไร 04 หรือเปล่า
แขมปัดตามมาด้วย
04ท่านเสหรือเปล่า
04แคมปัสครับผมตามมาด้วยเอจัดให้แล้วก็ฮอนด้าเจ้าของสนามเราวังขี่ด้วย26น้องจูนโอ้โห
อ๋อแค่ป้าขี่เหรอ
ผมนี่ดูไม่ทันเลยครับตอนนี้
ความมันเหลืออีก5รอบสนามนะครับตอนนี้เพิ่งจะรอบแรก
หลายปีครับขี่สบายๆเอามีรถล้มนะระวังกันด้วยนะฮะรถล้มระวังด้วย โอ้โห เอาตามอันดับหนึ่งโผล่มาแล้ว98 26ขึ้นได้ไหมเอ้ย5 9 8 9 0 4 2 7สิงโตแบงก์ เอาแล้วพี่กับน้อง98กับ26ขี่เป็นศิษย์ KC supercross ทั้งคู่เลยมาดูกันว่าพี่จะตามไล่น้องทันไหม ตามมาด้วย04ขุนศึก439แคมปัส
ลูกใครในเบอร์98
98นี้ลูกเสีย
ลูกใคร
ฮอนด้า
ไม่ได้พ่อมันบ้า
มันได้พอ
ไม่ได้พ่อมัน อ่ะ
ไป
นะครับเรามาดูนะครับ98น้องฮอนด้าเอาเจ้าจูนเกิดอะไรขึ้นแล้ว04แคมปัสขึ้นมาจูนมาอยู่ที่3แล้วนะครับที่4เป็นเบอร์59ที่5
เอา
89
ตอนนี้เบอร์04รอบแรกนะฮะ หลงขี่มาลายเอแต่เราก็นับรอบให้เหมือนเดิมนะครับแสดงว่าต่อให้เขาแต่ตอนนี้ก็ยังไล่อยู่นะครับ04โอ้โหคือขนาด ขี่เลยไปลายเอยังตามมาที่หนึ่งได้แล้ว
เอารถตลาดยางเดิมเข้าจุดสตาร์ทณเวลานี้ครับ
รุ่นต่อไปตลาดยางเดิมนะนำรถเข้าเกตสตาร์ทกันเลย
เริ่มเข้าแถวกันแล้วนะครับ จับคู่กันขี่แล้วนะครับ
โอ้โห ระรานตากันเลยทีเดียวนะ
ความมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับความมัน การที่มีนักแข่งเต็มเกตสตาร์ทมันก็มันท่านผู้ชมนะครับ
ครับ รุ่นนี้นะฮะเราเกยเนินก็มีห้าฝั่งโน้นระวังกันด้วยนะครับโอ้โหธงเหลืองตีให้หน่อยเลยแหม นี่แหละครับขวัญใจ KC supercross ของเรานะครับ มาซ้อมสนามกันอยู่ทุกสัปดาห์นะครับ26แซง98ได้แล้วนี่ไม่ธรรมดาฮอนด้าว่ายังไงฮอนด้าเอ้ย ตามมาด้วย18ชัดเสรีตามมาด้วย89เอจัดให้สกลนครโอ้โห ตอนนี้เป็นคิดแต่คิดแอร์เลยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ รุ่นต่อไปตลาดยังเดิมครับมาลงเข้าเกตสตาร์ทได้เลยนะฮะ
นะครับน่าจะเป็นรอบท้ายๆเหลือ2รอบสนามแล้วนะครับสำหรับรุ่น ที่12นะครับ KC supercross นะครับ FC 6รอบสนามตอนนี้ก็ไปรอบที่4รอบที่5แล้วก็เหลือ2รอบสุดท้าย นะครับจากลำดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่แถวกลางๆแล้วนะครับสำหรับเบอร์919เกียรนายนาพืชผล นะครับมีเบอร์8ฝันหน่อย นะครับเหลืออีก1รอบสนาม ยังเป็นเบอร์26หรือเปล่า26 98หรือเปล่าลำดับเปลี่ยนไปหรือยัง
ขอบคุณบิ๊กไบค์สเตชันนะครับมอบของรางวัลนะฮะเป็นหมวกพิเลลี่นะครับเดี๋ยวทางคณะกรรมการจะได้จัดแจงว่าจะให้รุ่นไหนบ้างนะครับ
และแล้วก็เข้าเส้นสตาร์ทนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบอร์2ก็อยู่แถวแถวหน้านะครับเสียโต้ย23น้องพิมพ์ 89ตัวนี้เจ้าเอ๋หรือเปล่าหรือใครขี่
ตลาดยางเดิม
26เจ้าจูน89เจ้าเอ๋89มี2เบอร์นะครับ เบอร์8มาหน่อย79ยังไม่หมดรอบเหรอ <laughs> หลงรอบหรือเปล่า มันใหญ่แล้วมาดูมันเล็กนะครับ